นี่แหละครับเป็นแมงจีซอนครับคุณสัทธกุลคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ในตำบลมหาชัยอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมครับและที่เห็นวิธีการที่ชาวบ้านเขากำลังทำอยู่กันด้านหลังผมนั่นนะครับคือคนพื้นที่เขาเรียกว่าวิธีการย่ำแมงซอนครับเป็นการหาแมงอีซอนเอาไปทำอาหารพื้นบ้านและวิถีแบบนี้นะครับคุณผู้ชมจะพบเห็นได้ในช่วงที่หมดฝนไปแล้วและก็ช่วงกำลังเกี่ยวข้าวกันชาวบ้านก็จะทำแบบนี้ครับขุดเป็นบ่อและย่ำหาแมงซอนเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องตามผมไปดูครับ
วันนี้ผมต้องตามกลุ่มชาวบ้านถาวรหมู่ 6 มุ่งหน้าไปยังนาข้าวที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก เพื่อจะไปย่ำแมงซอน หรือไปหาตัวแมงกระชอน เอาไปทำอาหารพื้นบ้านกันในวันนี้ครับ ย่ำแมงซอนหรือเหยียบแมงซอนเป็นคำเฉพาะถิ่นของที่นี่ครับ ในช่วงที่กำลังจะหมดฤดูฝนเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวชาวบ้านเขาจะหาจุดตามนาข้าวที่เกี่ยวไปแล้วมองหาขุยดินของแมงซอนจะคล้ายๆกับขุยดินไส้เดือน ก่อนจะขุดดินล้อมเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมแล้วตักน้ำใส่เข้าไปชาวบ้านจะช่วยกันเหยียบแบบนี้ครับเมื่อน้ำไหลเข้ารูแมงซอนมันจะออกจากรูขึ้นมาให้ชาวบ้านเขาจับกันครับ
เหยียบแมงซอนมันมีแอ่งกระทะนะครับมันมีแอ่งกระทะคือมีน้ำที่น้ำหลากมาท่วมนะ มีน้ำหลากมาท่วมมันก็น้ำแห้งลดไปก็มีแต่คนตรม
หมายถึงว่ามันเคยเป็นหนองเป็นคลองเป็นห้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีครับมันเป็นหนองเก่านะ
อ๋อ
เป็นหนองเก่าที่มีพงหญ้าไงมีพงหญ้ามีคุมอะไรมีเลน
มีหญ้ามีเลน
ที่ว่าจากไอ้น้ำชะล้างมากองที่เลนที่แอ่งกระทะไง
อืม
ก็มากองกันน้ำก็แห้งไปมีคนตรมนิดหน่อย
อ๋อ
มีคนตรมนิดหน่อยก็มี
อ่า
น้ำมีความชื้น
อ่า
หลังจากความชื้นจะแห้งเนี่ยมันก็มีแมงกระชอนเข้ามาพักตัวอยู่
อ๋อแล้วที่เมื่อกี้เราคุยกันที่พี่หน่อยบอกว่าแมงซอนนี่มันจะไม่อยู่ถ้าฝนตกใช่ไหม
ฝนตกน้ำท่วมรูมันต้องออก
อ๋อปกติแล้วมันเวลาอยู่นี่มันจะอยู่เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มครับ
จะเห็นขุยมันใช่ไหมพี่
เห็นขุยเหมือนกับไส้เดือนนะ
อ๋อ
เหมือนกับเราดูแอ่งตรงนี้เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ดูแล้วมันก็เป็นบ่อคือเหมือนกับไส้เดือนเราขึ้นเนี่ยเป็นบ่อ
อ๋อ แสดงว่าเราจะมาหาจุดดูแมงซอนเราต้องมาเดินดูขุยมันเนาะพี่เนาะ
เดินดูก่อนครับ
อ่า
เดินดูก่อนอย่างนี้
พอเดินดูเสร็จแล้ววิธีการแล้วทำไมเราเขาต้องกั้นแบบนี้ด้วยเพราะอะไรพี่
เพราะว่ามันต้องการน้ำไง แมงกระชอนนี่กลัวน้ำไงน้ำอุดรูมันต้องขึ้น
อ๋อไม่ถึงว่าเราขุดดินมาปิด
ครับปิด
ตากน้ำมาใส่
ครับผม
แล้วก็จะเหยียบเดี๋ยวมันจะขึ้นมา
ขึ้นมาเองของมัน
อ๋อจะเป็น
ส่วนอาหารพื้นบ้านคนที่นี่จะอ่อมครับ หลังจากล้างแมงซอนให้สะอาดแล้วตั้งน้ำให้เดือดใส่เห็ดบดลงไปใส่ตะไคร้ลงไปให้ตำข้าวเบือกับพริกสดใส่ลงไป รอจนน้ำเดือดสักพักให้ใส่แมงซอนกับผักฮอนแฮน จากนั้นให้ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำปลาร้าครับ
อืม
ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ เอาหม้อมาตั้งน้ำนะคะพอเสร็จเราก็ตำข้าวเบือนะบ้านเราเรียกว่าข้าวเบือแล้วก็มาละลายใส่น้ำก็ตั้งไฟ
อืม อืม มีข้าวเบืออย่างเดียวเหรอ
มีข้าวเบือมีพริกค่ะ
อ่า
ตำใส่กันค่ะแล้วก็เอามาตั้งไฟนะคะ
อ่า อ่า
พอเสร็จเราก็ใส่เห็ดถ้าเราจะออมใส่เห็ดเราก็ใส่เห็ด
เห็ดนี่เห็ดอะไรพี่
เห็ดบดค่ะที่บ้านเรียกว่าเห็ดบดค่ะ
เหรอ อ๋อเป็นเห็ดพื้นบ้านแถวนี้
ค่ะ
ใช่ไหม
เก็บมาจากขอนไม้ในป่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเป็นเห็ดพื้นที่แถวนี้
ค่ะ
พอใส่เห็ดบดแล้วยังไงครับ
ค่ะพอใส่เห็ดมันเดือดแล้วก็เอาแมงกีซอนใส่ แมงกีซอนใส่ลงไปค่ะแมงกีซอนใส่ลงไปถ้าเราอยากให้หอมแล้วก็ใส่ตะไคร้ใส่ตะไคร้แล้วก็
อืม
มี ผักที่บ้านเรียกผักคอนแฮนเนาะค่ะ
อ่า
ผักคอนแฮนค่ะ
ผักฮอนแฮน
ค่ะมาใส่
เก็บตามนานั่นนะฮะอ่า
ค่ะเก็บตำนาแล้วก็มาใส่แมงกีซอนใส่ผักคอนแฮนใส่ลงไปค่ะ
อืมปรุงรสด้วยอะไรครับ
ก็มีน้ำปลา มีน้ำปลาร้านะคะใส่
ชาวบ้านที่นี่บอกว่าเมื่อเริ่มเข้าฤดูหนาวชาวบ้านจะออกไปหาเหยียบแมงซอนเอาไปทำกินกันในครอบครัวครับ ถ้าใครหาได้มากก็จะเอาไปแบ่งขายราคาขายกิโลกรัมละกว่า300 บาทซึ่งช่วงที่ชาวบ้านจะเหยียบแมงซอนได้เป็นจำนวนมากก็คือช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ครับ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตของ ชาวบ้านที่เขา ลงมือลงแรงกันไปช่วยกันไป เหยียบแมงซอน ซึ่งวันนี้เนี่ย แมงซอนเราได้น้อย เพราะว่าพูดคุยชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าแมงซอนที่จะมีจริงๆในช่วงที่ไม่มีฝนนะเผอิญว่าทีมงานเราที่มาทำถ่ายทำกันเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงหนาวแล้วนะ แต่ยังมีฝนอยู่คือยังฝนยังไม่หมดมันก็เลยทำให้ขุยแมงซอนที่คล้ายๆขุยขี้ไส้เดือนอ่ะไม่เห็นหายากแต่ก็ได้ตัวครับ พอได้ตัวมันเนี่ยชาวบ้านที่นี่เขาจะนิยมเอาไปทำอย่างนี้ครับเขาจะไปกินเป็นอ่อม อ่อมแบบน้ำน้อยๆ จะใส่ผักขะแยง น้ำปลาร้าใส่เครื่องถึงซึ่งรสชาติจะต้องจัดจ้านนะฮะแล้วก็มีเห็ดบดมาซึ่งเป็นเห็ดไม้อยู่ตามขอนไม้ในเฉพาะถิ่นอย่างนี้แหละครับอันนี้แหละครับเป็นวิถีชีวิตการกินของคนที่ บ้านถาวร ในตำบล ตำบลมหาชัยครับอำเภอปะปากจังหวัดนครพนมครับ
ค่ะหลังจากเราไปส่งมาแล้วนะคะเราจะไม่มีน้ำมัน เราไปใช้ไฟอย่างเงี้ย ความสมัยแต่สมัยนี้เขาใช้รถใช้ไฟ
ได้หลายบ่ สองเท่าพุ่นได้หลายบ่ ไอ้ตัวนี้ได้หลายบ่ให้ผมเบิ่งแหน่ ปะกุย ให้เดี๋ยวซอกไกลๆแหน่ หลายดินี่ตัวมาหาตั้งแต่จังโมง มาได้2 โมงแล้วนะ โอ้2 โมงสิกลับแล้ววัน กลับแล้ว นี่โอ้มาทันตัวนี้เนาะ กูได้สิมันพันอยู่หมดมือ ให้ผมเบิ่งแหน่นะจักตัวสองตัวอยู่จังไดโอ้นั่นนะ โอ้เอาน้ำหดแล้วมันสิขึ้นมาเลยเห็นบ่ เราฮู้ได้จังไดว่าแมงซ้อนมันอยู่จังซี่
โอ้ยมันมี
โอ้มันมีขวยมัน
โอ้มันสิตายออก
โอ้ยอย่าว่าไตออกเลย โอ้มาตั้งแต่จังโมง
มาวังกินง่ายสายๆแล้ว
ประมาณ8-9 โมงที่เนาะ
9 โมง 10 โมง
อ๋อ9 โมง 10 โมง
สองรอบแล้ว
โอ้แหลมแหลม
มาสองรอบแล้วก็กินง่ายรอบนึง
ที่ให้ยายของยายได้หลายบ่ ให้ผมเบิ่งนะ
แล้วแรงอยู่
ให้แข้งอีเนี่ยมัน โอ้อันนี้คนเดียวนะนี่
สอง
สองคน
ตา
โอ้สองคนกระต้านโอ้ได้หลายกว่านี้เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่
บัว เอาไปทอดเอาไปคั่ว
ขัวกระทอด เฮ็ดอย่างอื่นเป็นบ่ ปนบ่หรือจังได
ก็ได้ แกงก็ได้แกงใส่ยอดไม้ก็ได้
โอ้ แซ่บเลยเนาะ ถ้าเราได้ขายนำเขาบ่ คันมันหลายได้ขายบ่ ซ้ำนี่พ่อขายบ่โอ้ได้กินก็พอแล้วเนาะ
เขาเก็บไว้พี่ให้น้องเขามาสงกรานต์
อ๋อขัวไว้นี่นะ
เอาใส่ตู้เย็นไว้ใส่ตู้ไว้ก็ได้แล้วคอยเวลาจะมาคั่วไหมทอดไหม
อ๋อ
ให้มันสุกไว้ เก็บไว้ เก็บตกแน่ ออก เก็บ แต่ว่าแม่